สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTYz Gamerz นะครับอยู่กับผมในเกม RoV กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Zata กันนะครับในตำแหน่ง mage นะ ไปดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลย นี่อะไรเนี่ยเรามากับคนมีช่องเหรอ เฮ้ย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  แล้วเขาก็มาแย่งเราไม่ส่งนะ ไม่รู้อะถ้ามาเวทกลางก็คือไปเลย ไม่สนใจ อย่ามาเวทกลาง เวทกลางไม่ว่าแต่ต้องให้ค่าเลเวล2ด้วย ยังไงไม่ยอม ต่อไปนะครับเราออกมาเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ อย่า วันนี้ก็ถือแบบว่ามาเป็นการ review skin ในเวเลอร์พาร์ทด้วยเนาะ เอ้ย เราก็ เอ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่ง ไป เราไปช่วยล่างกันดีกว่า เนี่ยเขาดึงมาตอนที่แบบ เรายังไม่สี่โว้ย ได้มา2ตัว2คิวอ่ะ4แล้ว4สักที ทิศเหรอไป เออ ไป ต่อไปนะครับ เราออกมาเป็น อะไรอะเซตที่เราตั้งมาไว้ จอเกาะหัวกะโหลกนะครับ ได้นะ โอ้ย บินตกอีก ต่อไปนะครับ เราออกมาเป็นตัดเลือดนะครับ มันเปิดฝาด้วยเนาะ ก็คือถ้าเราใช้อันติของ Zata เนี่ย มันจะทำการเหมือนแบบเปิดแผนที่รอบๆตัวที่เราบินด้วยเนาะ ไม่มีอันติเหมือนกันเนี่ย ไป เราก็ค่อยๆนะ สลับแล้วแหละ ต้องสลับบนล่างแล้ว ปึ๊บ ดิ จัดไปดิเพอร์ เปิดอันติยังอ่ะ โอ้โห ไอ้ เพื่อนถอยหมดเกลียง <laughs> แต่เมื่อกี้เราก็ตอนสไลด์ไปได้2ครั้งแล้วเห็นไอ้เหี้ยไปอยู่ตั้ง4ตัว เข้าไปทำไมวะ อะไรอย่างงี้เนาะ จะหันกลับก็กลับไม่ได้แล้วอ่ะ เสียค่าโง่ไปเลย เอ้ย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  โอ้โห โอ้โห หลายตัว หลายตัว วันเดอร์อีก น่าจะไม่รอดไหม หรือไง อ๋อ แต่แวนมีเกิดเนาะ จริงๆแล้วเราก็อยากทำคลิปแอดทิดด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้จับแอดทิดนะ เฮ้ย เลยตั้ง9วิเนี่ย ทำไงดีวะ ล้างเล่นหน่อย แต่ตอนนี้คือไม่อยากจับที่สุดก็คือไม่อยากไปหาอเลสเตอร์นะ โห เห็นบอ เห็นบอ ว่ามัน ตีป้อมไปโอ้แวนเรานี่ สกอร์ดีนะ 4-1 แล้วนะไอ้ 4-1-5 สกอร์ดีกว่าเราอีก โอ้ถ้า mage ไม่ใช่อาริเตอร์เราก็อยากจะเข้าอยู่หรอก กลัวโดนจับ กลัวโดนคงตำรวจจับ ต้องรอให้อาริเตอร์ใช้ ulti ไปก่อนอะไรเงี้ยเราถึงจะกล้าเข้าเนาะ ไปดิ เมื่อกี้เราเหมือนเห็นใครแอตทิดเหรอ น่าใช่ เดี๋ยวดีเวทดิ โห แอตทิด ไม่มีอันตินะ โดนชัดดาวไปหมด ต่อไปนะครับเราออกมาเป็นตัวของ มงกุฎเลยนะครับ ต้องการความแรง เอาไงดี เฮ้ย ลิเตอร์จับแล้ว โอ้โห ไปไปกลับบ้านเถอะอย่าห้าวเลย เราเนี่ยหมายถึงตัวเราเนี่ย แอติดเลือดก็เยอะ ไป จริงๆหรอ มีฮีรามีไม่มีบัฟฟ้าไม่อยากจะขโมย เราเคลียร์เลนนะครับ ไปดิ โซนไว้นะ นี่เรากล้าเข้าไปในดงเลยนะ ดีนะออกมาได้ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยติดคือ บอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าแล้ว ความที่ฝั่งหนูว่ามีอเลเตอร์ด้วยเนาะ ต้องยอมให้อเลเตอร์ใช้อันติก่อนไม่มีใครกล้าเข้า นะโดนใคร ตีไม่โดนฉัน ขึ้นไม่ได้แฮะ แกเตอร์นำหน้าป่ะ ยังไม่ได้ใช้อันติเลยยังไม่อยากใช้ โอเค โอ้ยแอซิดอีกแล้ว ต่อไปนะครับเราออกมาเป็น Evil Secret นะครับ แหวนใช่ไหมได้คิวไปเมื่อกี้โอ้โห เมื่อกี้เราบอก ซีขาตั้งท่าบินแบบ ตั้งท่าบินบอกว่าแอทิดอันติหมดพอดีอะไรอย่างงี้ เฮ้ยอเลเตอร์ลืมไปเลย ลืมอเลเตอร์ไปเลยอ่ะ เราก็สไลด์ไปสักข้างในเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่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  <laughs> สกอร์ของเราตอนนี้ก็4-2-10นะแอซิดมากที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย แอซิดเท่ากับแทงเลยอะ <laughs> โอเค ไป กำลังไปกำลังไป จริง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  แอสซิสต์ตามเดิม โห quad kill ต่อไปนะครับเราออกมาเป็นArctic Orb นะครับ ก็ช่วย save ชีวิตตอนเรา landing ผิดเนาะ หรือไม่ก็ตอนโดนอเลสเตอร์จะจับนี่แหละ อ้าว ไม่ได้ด้วย ไป อึ๊บ โอ้ย ได้ไหม จะมาปะล่ะ ไปเลยเนี่ยครับ skill เนี่ยแล้วกด แล้วก็ตึ๊ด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  เออ โห คือด้วยความที่ทั้งแอดทิตทั้งวันเดอร์มันมี ulti ที่เป็นอมตะเนาะ ก็จะช่วยแบบยื้อไฟได้ดีมากนะสองตัวเนี้ย เราตายอีกแล้ว
ที่เลเตอร์แขนจับบิ๊กมาล็อกเลยอ่ะ
คีร่าก็ยังไม่ตายเลย
ตกกะปิ
เหมือนตัวของ คิวกรอดกับ
เจอกูไอ้สัส
แกร็กจะมาด้วยกันมั้ง
ฟาดแม่ง
วิโดนอีกแล้วโอ้ล็อกอีกแล้วอ่ะ
นั่นไงคีร่า
ทำไงอ่ะเครียดลาวิวเลเตอร์ตลอด
ไปไปกำลังไปกำลังไป
วิกเกอร์ป่ะ โอ้ฟโลฟโล โอ้โหเครียดแล้วฟโลจัดลาวิว
ก็ไปดิ
โอ้ฟาตั้งบินว่าวอีกแล้วอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
มันล็อกแล้วไอวิวมันล็อกแล้ว
แล้วเมื่อกี้มันไม่ได้ล็อกแล้วหรอ เมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันล็อกแล้วว่าทำไมอันติมันเร็วจังอ่ะ
เอาเลยเวลมันลากไปเลยเออ
โอ้เราจำได้ว่าก่อนเราเกิดอะเราเห็นมัน
อุ้ย กล้ากลับปะล่ะกล้ากลับปะล่ะ
จับไปตัวหนึ่งแล้วเนาะ แล้วพอเราเกิดเราก็เลยแบบ
อย่าเป็นหน้าใส ใส
จะบินไป สักพัก ทำไมมันมีอันติอีกอะอันติมัน
เอาดิเอาดิเอาดิฟาดฟาด ฟาดได้ฟาดเพื่อนฟาดได้ฟาดเพื่อน
cooldown เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออคิวเลนอยู่ซ้ายนะ
เทียบ เบสเบสตีเข้ากูเบส
คิวเลนอยู่บนนะ
เออ ตีป้อมดิ เออ ทีนี้
คลิปกลางกำลังไปเพื่อน
เราต้องดูอลิสเตอร์
เหรอ
เพื่อนไอเบสไอเบส
ดีๆ แล้วใครที่นี่เลย
โอ้ไม่ไปตอบมันหน่อยวะ
ได้ไหม โอ้เหลืออีกนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่
คิวเลนไป
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยจะจบตอนเราไม่อยู่เหรอ
สวยสวยสวยล็อกเพื่อนกูออกมานี่ กูรอจังหวะนี้อยู่
จบตอนเราไม่อยู่อีกแล้ว โอเคเราชนะไปแล้วนะครับ เราน่าจะได้ที่3ที่4เลยแหละเราว่าที่5เลยแหละ <laughs> MVP เป็นของคิวกลอสนะครับ โอเค สกอร์ที่เราได้นะครับได้ทั้งหมด 7.9 นะครับค่า 4 ตาย 4 แล้วก็ assist 14 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมในเกมกันนะครับ ไอเทมในเกมของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับชิ้นต่อไปเนี่ยเรากำลังจะออกมาเป็น Arctic Orb เนาะเพื่อช่วย save ชีวิตเราเวลาเรา landing ผิดเนาะหรือไม่ก็อาจจะแบบอยู่ในสถานะที่อาจจะโดน Arrester หรือตัวอื่นล้วงเนาะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราก็น่าจะออกมาเป็นตัวของสมุดเล่มเขียวนะเพื่อเพิ่มความแรงให้กับ skill นะครับ ของที่เราออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับตานี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไปเอ่ยก็ถือว่าตานี้เป็นการ review skin สวยๆจาก Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง iTYz Gamerz ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดูหรืออยากให้เรา review skin ของตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับไว้ผมเนี่ยจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องนี้เลยนะครับและถ้ามีโอกาสได้เล่นตัวที่ทุกคน request เนี่ยผมก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย